สบายดีทุกคน มะม่วงนะทุกคน เป็นดกดก ตาสะออนมัน โอ้ แดด <laughs> แดดส่อง ไก่กะขัน มะม่วงพี่น้องเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ <laughs> ตุงได้ดุง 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 ผู้เลยอยากกินส้มมาเอาเด้อนี่ <laughs> เขามีรถรับส่ง โอ้ มะม่วงเนาะพี่น้องเอ้ย ยำยางอยู่ เอ็นสิพาเบิ่งหอบๆต้น <laughs> มันก็เป็นทุกงาได้เลย <laughs> เป็นทุกงาทุกง่อยเลย ไก่ก็ขันดีดีพี่น้อง อันนี้ก็เบ้มะลำไย กกมะลำไยพี่น้องกำลังเป็นมะ เป็นมะน้อยๆ บัดมันใหญ่ช่ำสิกินนี่นะ กำลังเป็นมะ กำลังกระจอ บรรยากาศก็รอบๆทางประมาณนี้นะ <laughs> แดด แดดได้อยู่ อยู่บ้านอินมื้อนี้ค่ะ แดดแฮง แดดฮ้อนเลย อย่าเหยาะกันลูก อย่าเหยาะกัน แอ่งแอ่งเสือกันให้พี่เลย ฮะ ล้างถ้วย เออ จังน้อย แป๊บหนึ่ง ไก่ก็ขันดีดีพี่น้อง <laughs> เบิ่งกกพุ่นกระดกดกเลยมาโมงนะพี่น้อง โอ้ โอ้บ่เห็นนะมันไก่โพด <laughs> ไก่โพด สาวๆได้บ่ดอกไม้นะสาวๆ พากันเอาเด้อดอกไม้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายพี่น้อง